อันนี้ต้องเป็นสุดยอดแผนอันล้มเหลวของพ่อ <laughs> อ่ะมากันเลย เอาตัวนี้ไปก่อนเลย เออเฮือ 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 โอ้ยจะฆ่าแม่งของห้าหรือ ไปโอ้โห ขาให้ท่าน อือหือ โอ้โหโจมตีโคตรเร็ว เออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวทำไมแบ็คมันไม่ออกมา ช่างมันแล้วกัน โอ้โหได้หนึ่ง เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี บวกหนึ่ง อ่า วันนี้ผมก็จะมาหาด่านเล่นกันนะครับ อันนี้มีช้างแมมมอสผมไม่ได้ว่ามันจะเกิด อ่าวันนี้เดี๋ยว มา let's go เอ๊ะได้ยินเสียงอะไรนะ โอ้ผมหัวกดนะ เอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้ ยิงแล้วได้ตังค์ อือหือ อือหือ นี่มันอะไรเนี่ยโอ้ยเชิด เออผมเอาให้เต็มเลย อ่าเสร็จแล้วนะครับโอ้ผมได้เลยด้วย สุ่มดีกว่า ขอได้ตัวไปเลยขอได้ตัวเลยโอ้ยแต่ speed up เนี่ยโอ้ ไม่ได้ด่านเลยดีกว่า
พวกเขาอยากให้พี่รีบขึ้นมาดูอาการป่วยของพราว แล้วพี่บอกว่าไงอ่ะ อ๋อเข้าไปไม่ได้
เดี๋ยววันนี้ผมจะลองไปลองจัดการบอสไอตัวนั้นก่อนนะครับ นี่ไปจัดบอสจัดการบอสมูน
เป็นไงบ้าง
โอเคเดี๋ยวผมไปจัดการบอสมูนกันเลยนะครับ อ่าวันนี้เป้าหมายของผมก็ คือ จัดการบอสมูน อืม มาไฟกันก่อนเลย อืม มา ได้ตังค์แล้วได้ตังค์ อ่าผมได้ตังค์แล้วอ่า อืมได้ตัวโกงตั้งแต่เริ่มเล่นเลย อื ตายหมดเลย เออ นี่ก็สบายแล้ว ครับท่านผู้ชมสบายแล้ว โอ้โห อืมสบาย ตัวนี้อ่ะท่านผู้ชมไอไอตัวนินจาฆ่าได้เงินนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเงินตันแล้ว ปลดปล่อยเกียร์ตัว วะ สปีดอัพเพราะตัวตัวนี้นะผมแพ้มาหลาย หลายรอบเลยนะครับ มา จะจัดการบอสเลย โอ้โห อืม เฮ้ย หลายตัวเลยดิ เอาจริงดิผมไม่กลัวโอ้โหทุกอีกตัว โอ้อันนี้ไม่กลัวอืม บอสออกมาเมื่อไหร่ยิงอัดเมื่อนั้น โอ้ชิตมาแล้ว มาแล้วลูก จะมาเออโอ้ย โอ้ยตายโคตรบ่อย โอ้โหผมจะเอาตัวเลยวะเนี่ย อือ แล้วผมจะเอาตัวเลยวะเนี่ยมาสู้ เนี่ย เอาตัวอะไรมาสู้วะเนี่ย จะตายก่อน โอ้โห ยอมแพ้ ยอมแพ้ ผมจะเอาตัวอะไรดี เดี๋ยวผมดูก่อนแล้วว่าความสามารถผมอยากเอาเอาเอาจัดการเฉพาะตัวสีขาวครับ จัดการไอ้เล่นอันนี้ไอ้ attack อันนี้เลด อันนี้แว็ก อันนี้อ่าจัดการทุกช่องทางเอามาเลย มา ตัวนี้เป็นตัวจัดการแบ็ค ตัวนี้เป็นตัวจัดการแบ็คผมไม่เอานะครับ เอาตัวสองตัวมาเลย มันจะได้ easier easier สักหน่อยนะครับท่านผู้ชม โอเคตอนนี้ผมหนึ่งพันสิบเอ็ดแล้ว อ่ะ ลองดูเซตนี้ดูมันจะชนะหรือเปล่าไม่ชนะผมจะได้เอากะลาทุบหัวตัวเอง
ในเมื่อเราสองคนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงทั้งคู่
เออ
แล้วทำไมเราต้องเชื่อสิ่งที่คนอื่น
โอ้โหจิงโจ้มา อืม อืม
คุยกันแล้วพี่ว่าเราควรจบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ มาฆ่าได้ตังค์ เอ้ยอันนี้แผนคว้าง เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ อืมเอาเอาอันนี้แล้วกัน แล้วก็เอาตัวโปรแกรมช่วยมันจะได้ดีขึ้น easy โอ้โหจะเอาเลย เออผมจะเอาตัวดีๆ
แต่งงานได้ไม่เท่าไหร่มีปัญหากับแม่ผัวแล้วเหรอ
มา มาตีจิงโจ้เลย ดูดิครับ เอามันตายไปแล้วนะครับอ่ะ ไป ตัวตีเละตาย เอาเอาไอไอตัวตัวตัวที่ตีแล้วได้ตังค์อ่ะเออเอาเยอะเลย เอาให้นิดเดียวก็พอ ก็คือ ยิ่งเดียวยิ่งได้ตังค์ สวัสดีครับ ผมจะเอาตัวแต่ศิลปะนะครับ อือหือ เหลืออะไรวะเนี่ย อ่ะ เอาไป ตัวฮุกก็โอ้มอกอ ตัวโคตรใจ อือหือ ดูผมอ้าวทำไมผมเอาตัวแค่นี้วะเนี่ย อืม จะดูก่อนดีว่ามัน ทำไมตัวนี้เดินช้าจัง ผมถามความหมายของตัวนี้ อ๋อมันเต็มแล้ว ผมจะเอาตัวนี้ ตัวแต่เทพๆเลย เออผมก็ไม่กลัว นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมไม่กลัว จะตายอีกแล้ว อ่า เอาตัวศิลปะไป มาเมื่อไหร่บอสมาเมื่อไหร่ยิงเมื่อนั้น เออ เออ ก่อน มาเป็นบ้านเลย มา บ้านจะระเบิดแล้ว ตั้งแต่รอบนี้บอลมันไม่ออกมาขอให้บอลมาแต่จะโอ้มาก่อนพูดมาปุ๊บมาเลย อืม ต่อยบอลเออ เออเออ ดี เอ้ยรีบๆต่อยหน่อยรีบๆต่อยหน่อย อืม เอาตายเฉย โหตายเฉย อืม เดี๋ยว จะยิงเสกบอลไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้โอ้โหอาเสกมา ตัวนึงนะครับ โอ้ย โอ้โหโดนที่จะเข้าหลายรอบแล้ว โอ้ยบอลตัวนี้ก็โหดเกิน บอลตัวนี้โหดเกินอ่ะ
คิดว่าจะเล่นตัวสิ
มาให้มันไปให้มันไป ไล่ศัตรูก่อนไล่ศัตรูก่อน
พี่สาวพี่ก็แทบพรั่ง
ให้ผมตั้งหลักก่อนนะคะ
ขอแค่อย่าแค้นมากก็แล้วกัน พี่เพิ่งตกงาน
ว้า เฮ้ยอีตัวคิดคอแล้วเว้ย โอ้ โอ้ย โคตรยาก อืม ยากจริง นะ โหโคตรยาก เดี๋ยวผมน่าจะแพ้อะครับท่านผู้ชม รีบอัดก่อน เฮ้ย เฮ้ย เราจะแพ้แล้ว โอเค รอบนี้เราแพ้นะครับท่านผู้ชม อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ บาย ปิดคลิปแล้ว